อันนี th th ้แล้วบุหานพันวาโอ้เขียวกินตับกับแก่เอ่กินไับแก้เขียวมตากับกเขยเ็แค่ังแ้บาหักตแต่เกิดติขานมาก็บบคคเห็นชัดเถื่อ แค่เดียจะาุ้มเนี่ข้างนี้เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งที่อิดที่พบเห็น

บนึกบ,บ่ฝันจะพบด้วยสายตาของตนเองแห่งๆรวย